อันนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเสียบสายเข้าไปแล้วนะครับ แต่เวลาเราออกอ่ะ เราต้องกด กด กดไปก่อนนะครับ กดอย่างนี้ครับ อ่า แล้วก็วิธีเสียบสายก็เสียบเข้าไปเลย อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือสายสายลมมาจากโรงงานเลยนะครับ เขาจะต่อหัวอย่างนี้มาให้เลย แล้วก็คุณลูกค้าต้องมี เอ่อ เครื่องปั๊มลมขนาด ประมาณ เก้าสิบ ลิตรขึ้นไปนะครับ ถึงจะเหมาะสมกับเครื่องนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะล็อกเข้าไปเลยนะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยครับ เอาเลย ส่วนตรงนี้ก็คือการปรับ เอ็ม แอล นะครับ ปริมาตรในการบรรจุลงมาแต่ละรอบนะครับ ก็คือถ้าซ้าย ถ้าหมุนไปด้านซ้าย หมุนไปด้านซ้ายก็คือ ปริมาตรน้อยลงนะครับ อ่า อันนี้ก็อยู่ที่ว่าครั้งแรกลูกค้าจะเซตเท่าไหร่ ก็คือต้องต้องลองก่อนนะครับว่าปริมาตรที่หมุนประมาณนี้คือเท่าไหร่ ก็คือเพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้สวิตช์เปิดเครื่องนะครับ อันนี้สวิตช์ฉุกเฉินนะครับ เวลาเราจะหยุดเครื่องแบบฉุกเฉินนะครับ ก็กดลงไปปุ๊บอย่างนี้ แล้วเวลาจะเปิดเครื่องก็ หมุนก็จะเด้งออกมา อ่า สวิตช์เปิดเครื่องนะครับ หมุนไปด้านขวาเปิดเครื่องนะครับ อ่า ส่วนตรงนี้ก็คือ ความเร็วของสายพานนะครับ ความเร็วของสายพาน ก็เราจะหมุนหมุนขวาเต็มเต็มแม็กได้ถึงห้าสิบนะครับ แต่โดยปกติแล้วเราใช้อยู่ที่ประมาณ สิบ สิบกว่านะครับ ผมเซตไปประมาณสิบสองแล้วกันนะครับ สิบสองเพราะสายพานจะวิ่งเร็ว อ่า อันนี้ก็กด กดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ผมใช้ระบบแมนนวลให้ดูนะครับ แมนนวล อ่า อ่า ดูนะครับ อันนี้สายพานนะครับ ก็จะวิ่งประมาณนี้ อ่า วิ่งประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมหมุนเร็วให้ดูนะครับ มันก็จะเร็วมากเลยนะครับ อ่า เราส่วนใหญ่เราจะใช้อยู่ที่ประมาณสิบ สิบกว่านะครับ สิบสองถึงประมาณสิบเก้าประมาณนี้ อ่า แล้วแต่ แล้วแต่เนื้องาน แล้วแต่ขวดด้วย ถ้าขวดเป็นขวด พี อี ที ขวด พี อี ที แบบนี้ก็ต้องเซตให้มันช้าหน่อย ไม่งั้นมันจะสั่นแล้วมันจะหล่น อ่า ก็ มันก็ไม่หล่นง่าย ก็เซตธรรมดาให้มันเร็วกว่านี้นิดนึงก็ได้ครับผม เดี๋ยวเราแล้วก็ส่วนนี้คือการถ่ายของเหลวนะครับ ปริมาตรที่เราหมุนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยว ไป stop ก่อนเดี๋ยวบอย manual อยู่นะครับ อันนี้คือสายพานขยับนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ กดลงมานะครับ ก็คือเป็นลิฟต์ลิฟต์กดลงมาตอนบรรจุ อ่า อ่า ส่วนนี้ก็คือการหนีบ การหนีบ ปึ๊บ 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 อ่า จะเป็นอย่างนี้นะครับ หนีบขวดสำหรับขวดใหญ่ๆ ส่วนนี้ก็คือถ่ายของเหลว อ่า ก็คือเท่ากับตัวปริมาตรที่เราบรรจุตรงนี้นะครับ อยู่ที่การปรับปรับไปเรื่อยๆครับ อ่า เต็มที่ก็คือ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ ส่วนปุ่มนี้ก็คือการล้างถังนะครับ การล้างถัง อ่า ล้างหัวออกมาครับ มันก็จะล้างหัวออกมานะครับ อ่า ล้างหัวออกมา ก็คือไหลออกมาให้หมดเลย ไหลออกมาล้างหัวล้างถังนะครับ ประมาณนี้ เซ็นเซอร์ตรงนี้ครับ นะครับ อ่า อันนี้มันจะนับ อ่า หนึ่งขวด อ่ะ สองขวด โอเค อย่างนี้คือเซ็นเซอร์นับ นับได้พอดี แต่ถ้าเกิดขวด ขวดที่มันสีขาวติดกันนะครับ ขวดสีขาวติดกันอย่างเงี้ย ต้องเว้นระยะห่างออกมานิดนึง เพราะว่าสีขาวเนี่ยมัน มัน มันทำให้แบบ เซ็นเซอร์มันนับ นับ เห็นนะ มันไม่กระพริบก็คือเราต้อง ต้องวางแยกกันหน่อย อ่ะ สมมุตินะครับ หนึ่ง สอง อ่า เนี้ยนับได้ แต่ถ้าติดกันอย่างเงี้ย ขวดสีขาวบางทีมันจะเป็นอย่างนี้ อ่า อย่างเงี้ยเห็นนะ มัน มันจะถือเป็นขวดเดียวกัน มันถือว่านับ นับเป็นขวดเดียวกัน ต้อง ต้องวางแยกนิดนึง อ่า อ่า เพราะว่าระยะมันติดกันมันคิดว่าเป็นขวดเดียวกันนะครับ ต้องระวังอันนี้ หรือไม่คุณลูกค้าก็ต้องถอยเซ็นเซอร์ออกมา ปรับเซ็นเซอร์นิดนึงให้มัน ถอยมาให้มันนับได้นะครับ อ่า หรือไม่ก็จี้เขา ปึ๊บ ไม่ได้ อ่า ไม่ได้ มันต้อง ต้อง ต้องมีระยะห่างของมันครับ ไม่งั้นก็ต้องเป็นมาจี้อยู่ตรงหัวนะครับ อาจจะต้องไปจี้ตรงหัวมัน เอาเซ็นเซอร์ไปโดนตรงหัวมัน อ่า ต้องมีระยะห่างครับ อ่า อันนี้ได้อยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เนี้ย เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์จะกระพริบกระพริบอย่างเงี้ยก็คือนับเป็นขวดเป็นขวด อ่า แต่ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมา test นะครับ อย่างแรกเวลาเราจะ set auto นะครับ set auto กดอันแรกนะครับ อ่า กดแรกก่อน set auto นะครับ เอ่อ อันแรกก็คือถ่ายของเหลวนะครับ อันที่สองก็คือลิฟต์ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ อันที่สามก็คือหนีบ อ่า แต่ตอนแรกเรา เราจะเซตก็กด off ไปก่อน กด off ให้หมดก่อนก็ได้ อ่า แล้วเราก็ทำงานนะครับ ดูว่าเครื่องจะหยุดตรงไหนหรือเปล่า อ่า ตึ๊บ หยุดตรงนี้ สอง อ่า สาม อ่า สี่ อ่า ห้า โอเค stop ก่อน อ่า หยุด หยุดนานไปหน่อยใช่ไหมครับ เราก็มาเซตตรงนี้ได้ค่าพารามิเตอร์นี่ครับ อ่า อันแรกคือ ถ่ายของเหลวเสร็จ ให้หยุดแป๊บหนึ่ง อัน อันที่สองก็คือ ก็คือสายพานนะครับ ก็คือถ้าเซ็นเซอร์เจอปุ๊บ อ่า หยุดแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปภายในหนึ่งวินะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเราเซต อันนี้หนึ่งวินะครับ เดี๋ยวเราจะเซต ศูนย์จุดหนึ่งวินะครับ ศูนย์จุดสอง แล้วกันครับ อ่า ถ้า ศูนย์จุดหนึ่ง เร็ว ค่อนข้างเร็วนิดหนึ่ง อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ปึ๊บ มันจะเร็วนิดนึง อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค เดี๋ยวเราเซตนิดนึงนะครับ ขอนิดนึง เพราะปากมันกว้างนิดนึง ต้องให้มันแบบ balance ครับ อ่า อ่า โอเค ถ้าอย่างนี้ได้ละ โอเค เดี๋ยวเรามา test จริงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา test จริงกันเลย อ่า on ก่อนนะครับ อันนี้ลิฟต์ ลิฟต์ก็คือปุ๊บ อ่า ลงมาทีนึง แล้วขึ้นไป ผมเปิดใช้ก็ได้ครับ อ่า ส่วนนี้ก็คือแบบเป็นหนีบ ไม่จำเป็นครับ ก็กดปิดไปครับ แล้วก็เริ่มเลยนะครับ อาจจะมีเกินมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเซตใหม่นะครับ อ่า เซตนิดนึงนะครับ อ่า ออกขวานิดนึง เดี๋ยวเราเซตออกขวานิดนึงครับ เดี๋ยวขอหลีกนิดนึง โอเค เพราะตัวนี้กวาดปากมันกว้างนะครับ เราก็ต้องเซตให้มันแบบ balance นิดนึงนะครับ อันนี้คุณลูกค้าเวลาใช้ขวดหรือกระปุกก็ต้องเซตอีกทีนึงนะครับผม ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ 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 โอเค อ่า แต่ผมว่าผมจะปรับตรงนี้ให้มันลงมาอีกนิดนึงนะครับ หมุนซ้ายคือลงมานะครับ หมุนขวาคือขึ้น อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มบรรจุเลยนะครับ อีกรอบหนึ่ง โอเค โอเคครับ อันนี้ก็เป็นหัวที่แถมมาจากแถมมากับเครื่องนะครับผม ก็เวลาใส่นะครับ ใส่ง่ายๆเลยนะครับ อ่า หมุนขวานะครับ เอ๊ะ หมุนซ้ายครับโทษทีครับ หมุนซ้ายนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ อ่า อยู่ที่ชิ้นงานเราว่าเราจะปากเล็กปากใหญ่นะครับ อ่า แต่ตัวนี้ปากใหญ่ก็เราก็ไม่ต้องใช้ครับสำหรับขวดตัวนี้ อ่า มีให้มาสาม สามระดับนะครับ นี่ครับ โอเค เราจะเช็คปริมาตร เอ็ม แอล ก่อนนะครับ มาที่แมนนวลก่อนนะครับผม อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายของเหลวก่อน เอ๊ะ เราไม่รู้ว่าตอนนี้ของเหลวของเราอ่ะ ปริมาตรเท่าไหร่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะถ่ายของเหลวเข้าไปก่อนนะครับ อ่า โอเค หนึ่งครั้งนะครับผม มาดูนะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็จะได้ หกสิบเก้า อ่า โอเค หกสิบเก้า นะครับ หกสิบเก้า เดี๋ยวผมก็จะหมุน หมุนขึ้นไปอีก อ่า ดูซิว่ามันจะได้เท่าไหร่ อ่า ก็เซตครั้งแรกก็จะประมาณนี้นะครับ เซตครั้งแรกก็จะประมาณนี้ อ่า ครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวนะ มันหก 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 โทษทีครับ เอาใหม่ โอเค เมื่อกี้หกสิบเก้านะครับ ตอนนี้ได้ เก้าสิบหกนะครับ อ่า อันนี้ก็คือถ้าเราอยากอยากให้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ เราก็หมุนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เราจะใช้ตัวนี้ในการปรับนะครับ พวกฐานอะไรพวกนี้ ให้มันขยับขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย เราต้องใช้ตัวนี้ห้า ห้า มิลลิเมตร นะครับ ซี อาร์ วี นะครับ จะเป็นหัวหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็หมุน หมุนขวาก็แน่น หมุนซ้ายก็คลายออกนะครับผม อ่า ก็หมุนหมุนหมุนให้มันแน่นนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เวลาเราหมุนหมุน หมุน หมุนขวาก็คือแน่นนะครับ หมุนซ้ายก็คือคลายมา เราก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ ตู้นี้นะครับ เวลาเปิดนะครับ ข้างในนี่ หมุนขวานะครับ เปิด อ่า เราก็สามารถเก็บ เก็บของได้อยู่ปริมาณหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ระวังนะครับ อย่าไปโดนสายอะไรนะครับผม เป็นพวกเครื่องที่เซตมากับระบบไว้อยู่แล้วนะครับ อ่า ปิดไปกดลงมา อืม นี้เรากำลังจะถอด อันนี้ออกมานะครับ ถังนะครับ ก็แค่คลายเกลียวออกมานะครับ ก็ถอดได้เลยนะครับผม อ่า ง่ายๆครับผม ตรงนี้ก็จะมียางอีกทีนึงครับสำหรับวางไว้ตรงนี้นะครับ อ่า โอเคครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะมีสายแบบไม่ต้องใช้ถังนะครับผม ก็คือเรามีถังอยู่ด้านนอกนะครับ สมมุติเรามีถังอยู่ด้านนอกก็วางถังไว้ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะดูด ดูดเข้าไปตรงนี้นะครับผม อ่า ก็คือจะ เปิดปิดฝาเหมือน เหมือนปิดถังเมื่อกี้เลยนะครับ ก็จะดึงออกมา อันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะแถมให้นะครับผม